สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิดจะทำแกงกระดูกหมูใส่หน่อไม้ดองนะคะนิดจะแกงแล้วก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ทุกครั้งที่นิดกินอาหารมื้อเย็นหรือว่าเอ่อบางครั้งก็อารมณ์แบบอยากกินอาหารเช้าเป็นแบบอาหารไทยนะคะนิดก็เลยจะต้องมีติดตู้เย็นเอาไว้นะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ขอให้แบบเผ็ดๆนะสะใจนิดอะไรอย่างนี้นะเอ่อบางครั้งนิดก็แบบอยากกินอะไรเผ็ดนิดก็ทำยำกินคนเดียวนะคะ เป็นมื้อเย็นนะอย่างที่นิดซื้อกระดูกมาเนี่ยอันนี้นิดนึกอยากกินจริงๆนะคะนิดก็เลยซื้อกระดูกหมูมานะคะเอ่อนิดแบ่งมาส่วนหนึ่งนะคะ นิดล้างทำความสะอาดแล้วนะ นิดจะแกงใส่หน่อไม้ดองนะคะ นี่ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ หน่อไม้ดองก็หนึ่งห่อนะคะ แต่ก่อนที่นิดจะทำอาหารนะคะ เดี๋ยวนิดจะให้ดูนิดนึงนะคะ นิดจะหมักกระดูกหมูนะคะ นิดจะหมักสูตรที่ยายนิดทำขายเลยนะคะ คือยายนิดนะคะเขาเป็นแม่ค้าขายส้มตำนะคะ ขายข้าวเหนียวไก่ย่างตูดไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย นิดก็เลยเห็นสูตรที่ตาเขาทำแล้วก็ยายเขาทำนะคะ นิดก็เลยเอามาประยุกต์นะคะทำใส่หมูแทนนะ แต่ว่าที่ยายขายเนี่ยจะเป็นไก่กับปลาดุกนะคะ นิดจะทำใส่กระดูกหมูนะ แต่ว่าอร่อยเหมือนกันนะคะ เด็กๆชอบมากนะสูตรนี้นะคะ และนี่ก็ชอบแทะมากๆเลยนะ เวลานี้เอาเข้าเตาอบนะคะ แบบเนื้อเขาก็จะนุ่มยุ่ยอร่อยเด็กๆชอบกินซอสมากๆเลยนะ พูดแล้วน้ำลายไหลนะคะ โอเคค่ะ มาลุยกันเลยนะคะ สูตรของยายนะ ในกระมังนะคะก็จะมีกระเทียมสองกลีบนะคะ จะเป็นกระเทียมสดนะคะ นิดตำนะ แล้วก็จะมีกระเทียมดองครึ่งหัวนะคะ นิดก็ตำเหมือนกันนะคะ โขลกให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เออแล้วก็จะใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ตามด้วยเกลือนะคะ นิดนึงนะ พริกไทยนะคะ เยอะๆเลย ทั่วๆนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ก็ประมาณนึงนะคะ โรยให้ทั่วๆนะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ให้ทั่วๆเหมือนกันนะ สูตรยายเขาไม่เคยตวงนะคะ นี่เห็นเขาใส่แบบนี้ตลอดเลยนะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยเนี่ยเยอะๆเลยนะ นี่นะคะ จัดเต็ม ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากันเลยนะ นิดจะหมักแล้วก็เอาแช่แข็งนะคะ นิดไม่ได้ทำเลยนะ เวลาที่อยากกินนะคะ นิดก็จะเอาออกมาอบนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่ยายทำตลอดนะคะ ก็จะมีแค่นี้นะ จะไม่มีรสดีนะคะ แค่นี้ก็หอมมากๆเลยนะ หอมน้ำมันหอยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแพ็คใส่ถุงกันนะคะ การที่เราหมักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งนะ มันก็สะดวกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราชอบกินอยู่แล้วนะคะ เราก็ทำไว้เลยนะ ก่อนเอาเข้าเตาอบนะคะ เราก็รอให้เขาละลายก่อนนะ เราก็สามารถเอาเข้าเตาอบได้เลยนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ของอร่อยนะ ทีนี้ก็จะเอาลมออกนะคะ เราก็ต้องให้เขาแบนๆนิดนึงนะ ตัดถุงออกนิดนึงนะคะ ให้เขาพ้นรูตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เช็ดขอบถุงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะซึมออกมาได้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะหมูหมักนะคะ ไม่ยากเลยนะ สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องวาคูเมียสนะคะ นิดแนะนำว่าให้เรา แช่ลงในน้ำก็ได้นะ เอ่อเอาถุงนี้นะคะ กดลงในน้ำนะคะ มันก็จะไล่อากาศได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการปิดปากถุงเนี่ยเราก็ต้องใช้หนังยางอยู่ดีนะคะ เอ่อหรือว่าจะใช้แบบวิธีการรนเทียนก็ได้นะ อันนี้นิดเคยขายถั่วขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการรนนะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ รนไฟนะ จุดเทียนนะคะ แล้วก็เอาถุงเม้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ จุดนะ ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้นิดเคยทำที่เมืองไทยก็สามารถเอามาทำที่เยอรมันได้เหมือนกันเนาะ หรือไม่ก็ใช้ถุงที่ราคาถูกนะคะ เอ่อ ก็จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ จะเป็นถุงแช่แข็งนะคะ เขาก็มีขายทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นถุงละหนึ่งลิตรนะคะ ถ้านิดดูไซส์ไม่ผิดนะ เอ่อ อ่าใช่นะคะ อันนี้จะเป็นถุงละหนึ่งลิตรนะ ก็ดึงออกมานะคะ เขาจะมีเอ่อลวดมาให้ด้วยนะคะสำหรับมัดปากถุงนะเอ่อนิดก็ห่อให้ดูอันนึงเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถเม้มปากถุงได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาหนังยางรัดไว้นะคะ หรือว่าเราจะแบบรวบนะคะ เหมือนเมืองไทยเนาะ เราก็สามารถมัดได้เหมือนถุงข้าวแกงนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเอาลมออกนะคะ เพื่อแบบประหยัดเนื้อที่ในตู้แช่แข็งนะคะ อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้านิดซื้อหมูมาอะไรมานะคะ นิดก็เอาใส่เป็นแพ็คได้เลยนะคะ ใส่ตู้แช่แข็งนะ เพราะว่าเอ่อ นิดมีที่ว่างเยอะ แต่ตอนนี้เนี่ย เอ่อ เราไม่รู้ว่า กล่องที่เราใส่หมูมาเนี่ยมันสกปรกหรือเปล่านะคะ มันมีแบคทีเรียหรือเปล่านะ แล้วตู้เย็นเราก็จะเปลืองเนื้อที่นะคะ ถ้าเราเอาใส่ตู้แช่แข็งแบบนั้นนะ นิดก็เลยต้องเอามาแพ็คนะคะ ช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงที่นิดต้องแพ็คแบบนี้ตลอดเลยนะคะ อันนี้นิดแพ็คให้ดูนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่า ถุงมีราคาสูงนะคะ อย่างอันนี้นิดสั่งมานะคะ ถุงนี้นะ สองร้อยห้าสิบ ถุงนะคะ อยู่ที่ราคา ยี่สิบสาม ยูโรนะ อันนี้ราคาถูกนะคะ ราคาไม่แพงนะ สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เราก็ประหยัดเนื้อที่ในตู้เย็นได้เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้นะคะ ราคาถุงเขาอาจจะแพงนิดนึงนะคะ ส่วนค่าไฟเนี่ย สามีนิดบอกว่า คือเขาทำท่าแบบเนี้ย ไม่แพง ทุกอย่างที่สามีนิดเขาจะสั่งให้อ่ะเขาจะดูวัตต์เขาจะดูค่าไฟเขาจะดูนู่นนี่นั่นนะคะ อย่างเช่นเตาอบนิดเนี่ยเขาล้างทำความสะอาดได้สามีนิดเขาก็ดูเรียบร้อยเลยนะว่าเออประหยัดไฟไหมเปลืองไฟไหมอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะดูให้นิดตลอดเลยนะ อย่างเครื่องล้างจานนะคะเออวิธีไหนที่จะแบบประหยัดถ้าเธอปรับเท่านี้มันก็จะประหยัดนะ แต่ว่าถ้าเธอเร่งให้เร็วขึ้นมันก็จะเปลืองไฟนะอะไรเงี้ยสามีนิดก็จะอธิบายนะคะ แต่ว่าเออเครื่องตัวนี้นะคะ เครื่องวาคูเมียสเนี่ยนิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเอ่อแต่ว่าสามีนิดบอกว่าไม่เปลืองไฟนะ เพราะว่าใช้แป๊บเดียวจริงๆนะคะ แค่ปิดถุงนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยนิดสั่งประมาณ เจ็ดสิบกว่ายูโรนะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า ยูโรนะ แต่ว่าที่นิดเขียนให้ไปใน Kommentar นะคะ ใต้ล่างที่แบบถ้ามีใครถามเนาะนี่ก็จะเขียนว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะคะ เพราะนิดจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปหาดูได้นะคะ ทาง eBay หรืออะไรเงี้ย แต่ว่านานๆครั้งนะคะ เขาก็จะมีลดราคามาอยู่ที่ Kaufland Lidl หรือไม่ก็ Aldi นะคะ ก็สามารถลองดูได้นะ เออแล้วราคานะคะก็จะถูกแพงประมาณนี้นะคะ คือมันจะอยู่ราคาประมาณนี้ เพราะเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะมีราคาสูงหน่อย เพราะว่าเขาทำได้หลายอย่างนะคะ เขาเอาลมออกได้ เขาตัดถุงได้ ทำให้ในครัวของเราง่ายขึ้นนะคะ เขาก็เลยจะมีราคาสูงนิดนึงนะ อันนี้นี่คิดเองนะคะ <laughs> แต่ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนถุงซีฟแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอามาล้างน้ำแล้วก็ใช้ได้อีกนะคะ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่านิดมีรอยใช้แล้วนะเอ่อเวลาช่วงเช้าๆนะคะ นิดทานขนมปังแล้วขนมปังนิดจะเหลือก้อนสองก้อน พอนิดกินหมดแล้วเนี่ยนิดก็มาล้างน้ำนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง แล้วก็มาใช้ได้อีกเป็นครั้งต่อไปนะ นิดสามารถเอามาใช้ได้หลายๆครั้งเลยนะคะ แต่ว่าถ้านิดเอาใส่หมูนะคะ นิดจะไม่เอามาใช้นะ เพราะนิดรู้สึกว่าล้างยังไงมันก็คงไม่สะอาดนะคะ มันจะต้องมีแบคทีเรียติดอยู่ขอบๆแน่ๆเลยนะ นิดก็เลยไม่แนะนำนะคะ ให้เอามาใช้อีกรอบหนึ่งถ้าใครจะเอาใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ล้างเอามาใช้นะคะ นิดรู้สึกว่าทิ้งไปดีกว่านะ เผื่อแบบมันมีแบคทีเรียนะคะ เดี๋ยวจะปวดท้องเนาะ ก็เอามาใส่ของแห้งอ่ะได้นะคะ แต่ว่าของเปียกของชื้นเนี่ยทิ้งไปเถอะเนาะ โอเคค่ะ นิดจะเอากระดูกหมูนะคะ ไปใส่ตู้แช่แข็งก่อนนะ แล้วก็มาทำแกงหน่อไม้ดองกันนะคะ นิดใส่กะทิที่เหลือนะคะ ประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะได้นะคะ เหลือก้นกระป๋องนะ หมดแล้วนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะ ก็จะเป็นพริกแกงที่นิดซื้อที่เยอรมันนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกแกงที่นิดเอามาจากเมืองไทยนะคะ ก็จะหยาบๆแบบนี้เลยนะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ พริกแกงนิดเริ่มหอมแล้วนะคะ นิดก็จะใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ ตามภาพเลยนะ ข้างนอกลมแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะชิมรสที่หลังนะคะ ตอนนี้ค่อยๆผัดไปก่อนนะ อันนี้จะเป็นน้ำล้างถุงพริกแกงนะคะ ใส่ไปเลย เติมน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าเขาใช้เวลานานนิดนึงนะ นิดจะแกงให้เขาน้ำงวดกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วนิดค่อยใส่ผักกาดดองนะ ก็คือให้กระดูกหมูเขาสุกแน่ๆเลยนะคะ รสชาตินะคะ นิดชิมแล้วนะคะ นิดก็จะเติมน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะเมื่อกี้นะคะ ปิดไว้ก่อน ดูโอเคแล้วนะคะ นิดก็จะใส่ หน่อไม้ดองลงไปเลยนะคะ แกงแบบบ้านๆเลยนะคะ ไม่มีใบกะเพราไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> ทำเท่าที่มีนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ นี่เลยสไตล์นิดนะคะ แกงกระดูกหมูใส่หน่อไม้ดองของนิดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะ เอ่อ น้ำมันที่เห็นนะคะ มาจากกะทินะคะ นิดไม่ได้ใส่น้ำมันต่างหากเลยนะ แล้วก็จากกระดูกหมูนะคะ เขาก็จะมีน้ำมันเยอะเหมือนกันนะ น่าทานมากๆเลยนะคะ อาหารเย็นของนิดวันนี้ สำหรับวันนี้นี่ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นิดด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อร่อยมาก